นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ คุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ก็ ก่อนอื่นเลย ใครจำครูได้บ้าง
หนูค่ะ
จำได้ใช่ไหม
ค่ะ
ก็เราเคยเจอกันตอนม หนึ่ง ตอนนี้พวกเธอขึ้นม
สี่ค่ะ
ขึ้นม สี่แล้วก็แต่บางคนอาจจะจำครูไม่ได้เพราะว่า เพิ่งเข้ามาเรียนนะเป็นเด็กใหม่ ก็เดี๋ยวครูจะมาแนะนำตัวก่อนให้เพื่อนๆใหม่นะคะ หรือว่าทวน ทวนความจำของพวกเธอด้วยว่าครูชื่ออะไร อ่า ครูชื่อดารินวิมลกาญจนานะคะ ชื่อครูลิน ครูชื่อลินก็คือเรียกสั้นๆว่าครูลินละกัน
ค่ะ ค่ะ
โอเค ก็เดี๋ยวเราเรียกครูสิคะ
ครูลิน
อ่าครูลิน ทุกคนจำได้นะคะ ครูชื่อครูลินนะคะ โอเค ก็ ครูเล่าประวัติคร่าวๆแล้วกัน ครูจบมาจากนิเทศจุฬานะคะ
ค่ะ
ก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะ ก็ครูสอนเกี่ยวกับการแสดง
ค่ะ
สอนเรื่อง acting ละครทีวี ละครเวทีต่างๆ กระบวนการทำงานของเบื้องหลังและเบื้องหน้า โอเค ก็ วันนี้ครูจะมาสอนหัวข้อเรื่อง ละครสร้างสรรค์ ละครสร้างสรรค์ในที่นี้ไหนใคร เข้าใจคำว่าละครสร้างสรรค์บ้าง
หนูค่ะ
อ่า เข้าใจใช่ไหม ไหนอ่างั้นหนูชื่ออะไรคะ
นางสาวทัดดาวคงสุขีค่ะ
ทัดดาวใช่ไหมคะ โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวหนู ลองยกตัวอย่าง มาว่าละครสร้างสรรค์เนี่ยมันคืออะไร บอกมาคร่าวๆให้ครูฟังหน่อย
จินตนาการและใช้ความคิดค่ะ
เก่งมากค่ะ โอเค ใช่ ละครสร้างสรรค์คือจินตนาการ ใช้ความคิด หลักๆเลยคือใช้จินตนาการ การใช้ความคิดทักษะความคิด ก็คือในรูปแบบสร้างสรรค์ของเรา ที่เราชื่นชอบและอยากทำอะไรแล้วก็ออกแบบออกมาเป็นรูปแบบใหม่ เป็นละครใหม่ ละครสร้างสรรค์ ให้คนดูแล้วเกิดประโยชน์ หรือว่าดูแล้วแบบมันสนุกเพลิดเพลินแล้วก็ อะไรนะ ทำให้ทำให้ผู้คนเอ่อผู้ชมเนี่ยดูแล้วเข้าถึงตัวละครเข้าใจถึงตัวละครว่าเออมีที่มาที่ไปยังไง ละครที่เราทำอาจจะแบบมีสาระก็ได้หรือไม่มีสาระก็ได้ แต่ว่า ให้คำนึงถึงความสร้างสรรค์ในละคร ทำงานให้มันแบบแปลกใหม่ให้คนดูแล้วแบบเออ สนุกชอบมันนะ มาเดี๋ยวครูจะมาพูดถึงสาระสำคัญของละครสร้างสรรค์นะคะ
ค่ะ
ทุกคนตั้งใจฟังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวท้ายคาบเนี่ยครูจะ ถามพวกเธอ ใครตอบไม่ได้ โดนลงโทษนะคะ ตั้งใจฟังนะก็แล้วก็เดี๋ยวท้ายคาบครูจะขอตัวแทนหนึ่งคนให้ออกมาทำละครสั้นในรูปแบบสร้างสรรค์ที่เราชื่นชอบ ให้ทำมาสั้นๆเลยออกมาให้ เดี๋ยวเออให้ให้เพื่อนดูว่าเป็นยังไง ละครสร้างสรรค์นะ โอเคมาตั้งใจฟังนะ ละครสร้างสรรค์ในขณะที่การแสดงบทบาทสมมติ ในการเล่นของเด็กๆโดยทั่วไปนั้นเป็นแบบไร้กฎเกณฑ์ ที่ชัดเจนเป็นการเล่นแบบเสรีตามใจชอบก็คือตามใจชอบเราเลย เราอยากทำละครแบบไหนแนวไหน ดัดแปลงออกมาคิดออกมาจากกระบวนการคิดของของเรานะ แต่ว่าเดี๋ยว final ครูจะให้จับกลุ่มทำละครสร้างสรรค์ในรูปแบบสร้างสรรค์ ตามใจชอบจับกลุ่มละห้าคนดีกว่ากลุ่มละห้าคนโอเค อ่ะ ก็คือ เป็นการเล่นแบบเสรีตามใจชอบจึงเป็นเรื่องปกติที่เด็กๆจะเปลี่ยนการเล่นแบบหนึ่งไปสู่อีกแบบหนึ่ง ก็คืออาจจะอย่างเช่นยกตัวอย่างอ่ะเล่นเออพวกเธอเคยดูเรื่องกระต่ายกระเต่าไหม
เคยค่ะ
อ่ะกระต่ายกระเต่าพวกเธออาจจะแบบ ปรับเปลี่ยนบทอย่างเช่นเปลี่ยนจากกระต่ายกระเต่าเป็นอะไรเป็นงูเป็นเสือหรือเป็นกวางเป็นม้า อะไรก็ได้เป็นหมาเป็นแมวก็คือแบบดัดแปลงจากโครงเรื่องของเขาไปสู่อีกแบบหนึ่งให้มันแตกต่างจากเรื่องเดิมให้มันน่าดูโอเค
แพะกับ
อะไรนะคะ
แพะกับม้าค่ะ
แพะกับม้าอ่าแพะกับม้าก็ได้แล้วก็แบบอย่างเล่นอย่างเล่นกระต่ายกระเต่าเขาอะไรนะวิ่งแข่งกันใช่ไหมเราจะดัดแปลงไปอย่างอื่นจะแข่งอะไรก็ได้แข่งกินอะไรก็ได้หรือว่าแข่งอะไรแข่งทำอาหาร อืมหรือว่าเราแบบทำอะไรให้มันแบบดูสร้างสรรค์ โอเค ต่อนะคะ
ค่ะ
ก็หรือบางครั้งก็ดูเหมือนว่าเด็กๆเล่นเรื่องเดิมๆซ้ำๆกันแต่ไม่มีการดำเนินเรื่องที่ชัดเจน ก็คือทำไงได้ให้ละครสร้างสรรค์ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยให้มันน่าดู ไม่ให้มันแบบน่าเบื่อไม่เอาแบบ
เปลี่ยนแปลงใหม่
ใช่เปลี่ยนแปลงใหม่ไม่เอาแบบเรื่องเดิมๆมาใช้ ซ้ำๆกันต้องแบบแตกต่างจากกลุ่มอื่น ถ้าอ่านเดี๋ยวครูบอกไว้ก่อนเลยถ้า final ใครทำออกมาแล้ว ได้ดี ชื่นชอบและสร้างสรรค์มากที่สุดครูจะบวกคะแนนให้และครูจะส่งเธอ ไปแข่งข้างนอกโอเคดีไหม
ดีค่ะ
โอเค มา ต่อนะคะ ก็คือบางครั้งก็ดูเหมือนว่าเด็กๆชอบเล่นเรื่องเดิมๆซ้ำๆแต่ไม่มีการดำเนินเรื่องที่ชัดเจนบ่อยครั้งที่การเล่นสมมติเป็นเพียงกิจกรรมสมมติที่เลียนแบบที่พวกเขาได้เนี่ยได้เห็นในชีวิตประจำวันก็คือหมายถึงพวกเราอ่ะอาจจะเห็นภายนอก ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นเราเห็นคนนะอาจจะเห็นแบบคน อ่าเช่นเดินอยู่แล้วมีโจมีคนมาขโมยของเป็นโจร แล้วก็มีคนแล้ว
มีคนดีมาช่วย
อ่ามีคนดีมาช่วยอ่าหัวไวแล้วเราเนี่ยก็คือแบบมีคนมาช่วยเป็นมีโจรแล้วก็ใครนะมีคน คนพลเมืองดีก็ได้มาช่วย มาช่วยก็คือเนี่ยก็คือสิ่งที่เราเห็นพบในชีวิตประจำในชีวิตประจำวัน
และนะคะ
โอเค แต่ไม่มีการพัฒนาในเชิงในเรื่องเนื้อหาหรือตัวละครดังนั้น ก็คือเราต้องพัฒนาตัวละครด้วยไปให้ไกลหรือว่า ดัดแปลงตัวละครให้เป็นแบบ แปลกใหม่ ให้ต่างจากเรื่องเดิมๆจากตัวละครเดิมให้มันเปลี่ยนแปลง พัฒนาในเชิงเนื้อเรื่องเนื้อหาหรือตัวละครโอเคก็คือเราพัฒนาเนื้อเรื่องให้มัน ให้มันน่าดูกว่าเดิม ให้มันดูแปลกใหม่ หากผู้ใหญ่สามารถที่จะจัดประสบการณ์ในการเล่นสมมติของเด็กให้กลายเป็นประสบการณ์การเรียนรู้ด้วย ก็นับได้ว่าผู้ใหญ่ช่วยให้เด็กสามารถเรียนรู้และพัฒนาด้วยตนเองของเขา ก็คือถ้าสิ่งที่เราสร้างสรรค์ละครมาเนี่ย เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง ใช่ไหมก็คือเราจะรู้ว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้างได้ประสบการณ์ในการทำละครสร้างสรรค์แน่ๆเลย
ใช่
ก็เดี๋ยวเราจะถือว่าเป็นทดลองว่าเวลาเราสร้างสรรค์ละครเรื่องนึงมาแล้วเราได้อะไรจากเรื่องนี้เรื่องที่เราทำ ต่อมาองค์ประกอบของละครสร้างสรรค์ เพราะเป็นงานที่ต้องอาศัยศิลปะ อันเกิดจากประสานความร่วมมือของทีมงานที่เป็นบุคคลหลายฝ่ายด้วยเหตุนี้การสร้างงานละครแต่ละเรื่องจะประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใด จึงขึ้นอยู่กับประสานงานของบุคลากรในแต่ละฝ่ายด้วยนับตั้งแต่ผู้อำนวยการสร้างผู้กำกับการแสดงนักแสดงตลอดจนถึงทีมงานที่สร้างสรรค์ละครทุกฝ่าย ก็คือ การทำงานทำงานในเรื่องนี้ก็คือทำละครเรื่องนี้เราต้องมี ทีมเวิร์กรู้จักทีมเวิร์กไหมคะ
รู้จักค่ะ
ก็คือเราต้อง ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราหลักๆเลยคือต้องมีทีมงานถ้าเราไม่มีทีมงานละครเรื่องนี้ก็จะดำเนินเรื่องจะดำเนินได้ด้วยไม่ดี โอเค ได้เลยคะ
กางเกงเปียก
กางเกงเปียกเหรอคะฉี่แตกเหรอคะ
ไม่ฉี่
<laughs> ถ้าฉี่แตกไปเข้าห้องน้ำนะคะ
ค่ะ ไม่ฉี่ค่ะนั่งเวลานั่งนานๆมันแบบ
อืม
อะไรนะ
ค่ะ
เปียกตูด
ตูดใช่ว่าฉี่แตกใช่ไหมอ๋อเหงื่อใช่ไหมเหงื่อเนาะเหงื่อไหลตูดโอเค
ไม่ใช่
โอเคก็ ขำอะไรคะ ไม่ขำนะคะโอเค ทุกฝ่ายต้องมีแนวคิดไปในทิศทางเดียวกัน หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งร่วมมือสำคัญ สำคัญตนผิดคิดว่าตนตนเก่งและไม่เข้าใจงานเพียงพอก็ย่อมส่งผลเสียหายต่อการสร้างละครนั้นได้ก็คือ ก็คือยกตัวอย่างเช่น อ่ะอย่างเช่นทีมงานมีปัญหากับ ผู้กำกับหรือว่าใน production เนี่ย คือละครที่เราทำเนี่ยถ้าเรามีปัญหากับกับนักแสดงไม่ว่าจะเป็นทีมงานมีปัญหานักแสดงทีมงานมีปัญหากับผู้กำกับหรือว่านักแสดงมีปัญหากับผู้กำกับละครก็จะดำเนินเรื่องได้ละครก็จะถ่ายไม่ได้ก็จะไม่เข้าใจกันก็จะผิดใจกันเพราะว่าเราไม่เปิดใจคุยกันถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหนเราก็ต้องถาม ผู้กำกับหรือว่า เปิดใจคุยกันเนาะเราจะได้มีปัญหาปัญหาในการตอนถ่ายตอนการทำงาน ถ้าเรา ผ่านเรื่องพวกนี้ไปได้ตอนเราทำเอ่อถ่ายละครเนี่ยเราก็จะเราก็จะไปได้ไกลก็จะถ่ายได้จนจบและไม่มีปัญหาเลยก็คือ ต้องระวังเรื่องพวกนี้ก็คือ เรื่องการ ไม่เข้าใจกันและกัน อ่ามาจุดประสงค์การเรียนรู้ในวิชานี้นะคะครูจะ ก็คือจะพูดถึงสามารถอธิบายความหมายของละครสร้างสรรค์ได้ด้านด้านทักษะสามารถทำละครสร้างสรรค์ขึ้นมาได้อย่างถูกต้อง ได้คุณลักษณะคือหนึ่งนักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ อันนี้คือ ให้คะแนนเลยครูชอบเด็กนักเรียนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ถ้าใครมีความคิดสร้างสรรค์เนี่ย ครู ครูคิดว่าเขาต้องมีเป็นคนที่แบบ มีความคิดมีไหวพริบฉลาด โอเคถ้าใครมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีเนี่ยจะทำให้ละครออกมาได้ออกมาได้ด้วยดีและน่าดู และสมบูรณ์สมบูรณ์แบบ โอเค สองนักเรียนสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากถ้าใครทำได้คือมันจะส่งผลให้กับเราใน อนาคตหรือว่าการทำงานข้างนอกถ้าเราทำงานร่วมกับคนอื่นได้ เราก็จะ ไปได้ดีเข้าใจเรียนรู้การทำงานแล้วก็เข้ากับเข้ากับคนอื่นคนอื่นง่ายและไม่มีปัญหาในการทำงานอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดี และเขาจะชื่นชมในตัวเรา อ่ากิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ครูจะถามนักเรียนว่าในความคิดของนักเรียนเนี่ยนักเรียนคิดว่าละครสร้างสรรค์ให้ประโยชน์อะไรบ้างสอง ละครสร้างสรรค์เนี่ยหมายถึงอะไรองค์ประกอบของละครสร้างสรรค์ประเภทละครพูดมีอะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรนะ ครูให้นักเรียนตอบคำถามร่วมกับร่วมกันเกี่ยวกับเนื้อหาที่ได้เรียนเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ ครูให้นักเรียนจับกลุ่มคิดละครสร้างสรรค์ แบบเป็นสองกลุ่มกลุ่มละห้าคนโอเค ก็ อันนี้เอาไว้เป็น final แล้วกันนะละครสร้างสรรค์ จับกลุ่มห้าคน ความยาวประมาณไม่เกิน ไม่เอ่อเอาละครไม่เกินห้านาทีดีกว่า ได้ประมาณห้านาที ละครสร้างสรรค์นะครูขอห้านาทีพอ ใน final นี้ก็ เดี๋ยวครูจะแจ้งอีกทีว่ากำหนดส่งวันไหน แต่ทุกคนนะเตรียมตัวมานะ โอเค มา เดี๋ยวครูจะให้ ตัวแทนของในห้อง ใครจะขอใครจะอาสาสมัครเป็นตัวแทนคะ
หนูค่ะ
ทัดดาวเหรอคะ
ค่ะ
ทัดดาวนี่ อ่าไหนเพื่อนๆตบมือให้ทัดดาวเลยค่ะ ทัดดาวเยี่ยมมากจริงๆ ก็เป็นเด็กที่ช่างกล้า ช่างพูด ช่างถาม โอเค เดี๋ยวครูบวกคะแนนให้เพื่อให้เธอเอาไหมอ่าโอเค ก็เดี๋ยวให้เวลาประมาณห้านาที ในการคิดละครสั้น ละครสร้างสรรค์ในรูปแบบที่ชื่นชอบ ที่เราอยากทำโอเค โอเคไหมคะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วบอกครูนะครูจะให้เวลาห้านาที โอเคในการคิด ไปค่ะ ก็เดี๋ยวช่วงรอเพื่อน ช่วงรอเพื่อนเออคิดละครสร้างสรรค์เนี่ย พักก่อนพักไปกินน้ำกินข้าวเออไม่ใช่เขาไปกินน้ำไปปัสสาวะนะคะเข้าห้องเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย